เป๋นใดพ่องครับป๋า วันแรงงาน
ผมบ่อยากจะอู้
ทำงานเปิ้นหื้อสามแลงบ่เอาครับ
เมีย
ไม่ใช่ในป่าได้สักแลงเนอะ
เมียผมก็สั่งแล้ว เลยก็ปั่นอิฐก็จุงอะ อันนี้มันเกิดแล้ว ก็เจื้อฟังเมียดีกว่าเด้อ เขาไม่ไปเด้อ
เดี๋ยวเขาเอาหน่อไปหื้อเมียด้วย
เจื้อฟังเมียดีกว่าเด้อ ผ่อหนตางครับเนาะ
เดี๋ยวหน่อไปหื้อเมียแกงด้วย
เบาๆ นะครับเนอะ วันนี้อากาศฮ้อนครับ สัมภาษณ์นะครับ เป๋นไงครับวันนี้
ปากสั่น โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สัมภาษณ์เขาผมไปครับ
โอ้ย เขา
จะตั้ง ตั้งเป็น 32
พอแล้วนะ
พริกกับไข่นี่
เนี่ยที่มุมเมื่อบุญบุญเมื่อบุญ
เมาก่อป๋าตะคืน
เมาสาว
วันนี้ไปไหนครับ
ไปเส้นทางที่ผมเคยไปครับ
โอเค
ลุยเข้าป่าครับ อยู่บ้านก็ฮ้อนครับ
มาเลย มาเลย
เดินทางได้
ไปครับ เส้นทางนี้เราไม่เคยมาครับ วันนี้ดีหน่อยครับวันนี้ มีคนในพื้นที่ใจดีครับพามาส่ง เป็นเส้นทางที่ทำใหม่ครับ โอ้อันนี้เส้นทางทำใหม่แล้วกันนี่ <laughs> ที่เขาบอกอย่างนั้นนะฮะ เป็นทางที่จะไปจุดชมวิวห้วยขม เป็นเส้นที่ใกล้ครับที่เขาบอก ลองไปดู โอ้นี่ครับ ทางที่เราจะต้องขึ้นครับ
ซ้าย ไอ้ก็ไปซ้ายเรื่อยๆจนสุดปลายทางพุ่นอ่ะ
นี่ครับ
แล้วมันจะออกยังออก
เส้นนี้ครับ โอเคก็ครับวันนี้
ไอ้เลี้ยวขวา
<laughs>
ถ้าไอ้ปิกย้อนเข้าซ้ายมานะไอ้ก็จะปิกเข้าหมู่บ้านเหมือนเดิม
ดูทางครับ
หัวใจขึ้นเยอะ
เบาๆครับเบาๆเหนื่อยก็พักครับ
460
สุดยอดแห่งความร้อนครับวันนี้
โคตรครับ สุดยอดครับ ความร้อนครับ จอด สุดยอดครับ หนทาง
ครับ ใส่หมดเลย นี่ฮั่นฮั่นไอ้ตาได้เยอะได้เยอะโอ้เฮ้ย
หน้าอย่างกับหน้าอย่าง
เห็นไหมครับป๋า <laughs> นี่สุดยอดครับป๋าต้อม แข็งแรงมาก
ขนาดนี้เลยครับป่ะ
นี่ครับ
ใจได้วะ
จุดเติมน้ำครับ
ก็ความห้ากันแบบ
น้ำธรรมชาติ
ที่เราเนี่ยผม
เดี๋ยวกินข้าวนี้เนาะ
กินเนี่ยจ้ะ
นี่ครับ
หุ่มเย็นๆนะ ข้างน้ำนะกินฮะ เย็นๆนะ
น้ำใสครับน้ำใสไหลเย็นน้ำบนดอยครับต้องกินได้ครับ
รับประกัน15 ปีก่อนกินนะ
15 ปีแล้วไปตายครับ
ครับ
<laughs>
ครับผมเนี่ย15 ปีก็ อยู่จาก70แล้วก็จะว่าครับ
ตอนนี้มาพัก เติมพลังครับ
กินข้าว กินข้าวนอกบ้านครับ
จุดชมวิว ห้วยขม อยู่ตรงไหนยังไม่รู้ครับ แต่จะกินข้าวกันครับตอนนี้
นี่นะก้าสารแล้วมันเนี่ยก้าที่เขาแวะเนี่ย
นี่ครับทางที่เรามา เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ ลุย <laughs> ค่อยๆคลืบคลานครับ โอ้ลงนี่ก็ซ้ายนี่ก็ เจ็บขาครับเดินหนักไปได้ครับ ครับผม นี่เป็นเส้นทางเก่าที่เคยมีการใช้แข่ง เชียงราย เอนดูโรนะครับ นี่ป้าย <laughs> ไปกันต่อครับ เยอะมากครับเส้นนี้ <laughs> ขึ้นก็ลำบาก เนาะลงก็ลำบาก ล้อหลังอาจจะไปก่อนล้อหน้า ตอนนี้หลงครับ มาตามเส้นเอนดูโรเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆครับ ตัดสินใจกลับทางเดิมครับผม
เนี่ยที่มูไม่จันเขามา
ย้อนกลับครับ
ที่เขาลงที่เขาว่าลงห้วยไม่ค่าเขาลงห้วยไม่ค่าอ่ะ
ไป ลุยต่อ
ครับผม จากเมื่อกี้ที่เรา หลงทางนะครับ ตอนนี้เรามาเจอชาวบ้านแถวนี้นะครับ สอบถามเรียบร้อย อีกไม่นานก็จะเจอทาง ไปบ้านห้วยแม่ทรายนะครับผม ต้องขอบคุณจริงนะ นึกว่าจะไม่เจอใครแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุยต่อครับครับผม
ได้อยู่เลยหายได้อยู่เลยหาย
จากเมื่อกี้ที่เรา หลงทางนะครับ ตอนนี้เรามาเจอชาวบ้านแถวนี้นะครับ สอบถามเรียบร้อย อีกไม่นานก็จะเจอทาง ไปบ้านห้วยแม่ทรายนะครับผม ต้องขอบคุณจริงนะ นึกว่าจะไม่เจอใครแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุยต่อครับ
แล้ว ยังได้แหม คุณเรามีคนอยู่ปุ่นเหรอ เอาเถอะ นี่ครับ จากตอนแรกเราจะไปจุดชมวิวห้วยขมนะฮะ ขี่ไปขี่มาไม่รู้ทางครับ หลงครับ ลงมาที่หมู่บ้าน <laughs> ตรงไหนก็ครับ จุดชมวิวนี่เป็นตรงไหนก็ที่เขาพักกินข้าวแล้วครับแหละ
กินข้าว
อ๋อ
ห้วยขมที่ถังน้ำนะ
แต่เราไม่ได้ดูวิวสักกำเนาะ เพราะเราบ่หันวิวเนาะ
เป่งลงไป
เขาไปตัดต้นไม้
<laughs> สรุป
แล้วจุดชมวิวบ้านเนี่ยเขาบอกถึงแล้วเหรอ
ครับ
ศาลาเนี่ย
สรุปถึงจุดหมายอยู่ครับ ตรงที่เรานั่งกินข้าวกันเป็นจุดชมวิว แต่เราไม่รู้ครับผม <laughs> เพิ่งมีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดชมวิวนะฮะ วันนี้เราก็จบทริปเรียบร้อยครับผม นี่ฮะ นั่งพักกันก่อน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก่อนกลับนี่โปตาบอกขึ้นดอยบ่อสักรอบหนึ่ง
ที่ของพอมันรอด
<laughs> กลับแล้วครับ จบคลิปเลยครับวันนี้
แม่ ตามเอามาเลย นึกว่าจะเลี้ยวขวาย้อนที่นี้ โคนกระป๋อง
อาการเป็นไงครับป๋า
เหมือนเดิม ไม่รู้เป็น
ใส่เบียร์แหกกระป๋องหาย